อยากเป็นแอร์กลับมาดูตัวเองก่อนว่าฉันขาดอะไรบ้าง ภาษาอังกฤษยังไม่เก่ง ฝึกเองคนเดียวนะ ไม่มีโรงเรียน ไม่มีอินเทอร์เน็ต ต้องงมเองหมดเลย เขาประกาศเปิดรับ ground staff เอาตัวเองอะไปอยู่ตรงนั้น วัตถุประสงค์ของเราเข้าไปเพื่อให้อยากเข้าใกล้แอร์ ทุกครั้งที่เขาเดินกันเป็นกลุ่มนะ ดูทุกอิริยาบถของเขาเลย เขาเป็นยังไง ผิวเป็นแบบไหน ทรงผมแบบไหน เราอยากเป็นมากแต่ว่ามันไม่มีใครช่วยไง นอกจากตัวเราเอง ด้วยความที่ยูนิฟอร์มฝ้ายเหมือนเขาทุกอย่าง แต่เพียงแค่ว่าฝ้ายไม่มีกระเป๋า ฝ้ายเดินตามเขาไปจนถึงเครื่องบินอะนอนไม่หลับลุ้นว่าต้องได้นะ เพราะว่าเข้ารอบมาแล้วอะวันที่ไปดูบอร์ดพ่อดูให้หน่อยฝ้ายไม่กล้าดู นี่ไงเจอแล้วนะระนา เราก็แบบ เรียนที่หอวังหลังจากนั้นก็มาต่อมอเกษตร เกิดขึ้นตอนที่อยู่ปีสามตอนนั้นได้มีโอกาสขึ้นเครื่องบินครั้งแรก เห็นพี่แอร์โฮสเตสแล้วก็รู้สึกว่าฉันอยากเป็นแบบนี้เลย เขาดูสวย ดูใจดี นั่นคือครั้งแรกในชีวิตที่ได้ขึ้นเครื่องบิน ประทับใจอยากเป็นแบบเนี้ยอยากเป็นแอร์
อยากจะเป็นแอร์โฮสเตสเราทำไงต่อครับ
กลับมาดูตัวเองก่อนว่าฉันขาดอะไรบ้าง ภาษาอังกฤษยังไม่เก่งก็ฝึกเองคนเดียวนะ ไม่มีโรงเรียนไม่มีอะไรเลย สื่อเนี่ยมีเพียงแค่หนังสือพิมพ์ โทรทัศน์ ไม่มีอินเทอร์เน็ตต้องงมเองหมดเลย ฝึกพูดฝึกอ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ย กำลังใกล้จะจบพอดี เห็นในหนังสือพิมพ์อ่ะเขาประกาศเปิดรับ ground staff เอาตัวเองอ่ะไปอยู่ตรงนั้น วัตถุประสงค์ของเราเข้าไปเพื่อให้อยากเข้าใกล้แอร์ ดังนั้นก็เลยไปดูเลยว่า เอ้ยพี่แอร์เนี่ยเขาเป็นยังไงบ้าง ทุกครั้งที่เขาเดินกันเป็นกลุ่มนะ ครูฝ้ายต้องอยู่ข้างหลัง ดูทุกอิริยาบถของเขาเลย เขาเป็นยังไง ผิวเป็นแบบไหน ทรงผมแบบไหน เก็บเกี่ยวตรงนั้นอ่ะของทั้งหมดทุกวันที่อยู่ในสนามบินแปดเดือน เราอยากเป็นมากแต่ว่ามันไม่มีใครช่วยไงนอกจากตัวเราเอง มโนภาพตัวเองเลยว่า ถ้าฉันได้อยู่ตรงนี้ได้เดินกับกลุ่มเขาแบบนี้มันภูมิใจมากๆเลย ความรู้สึกมันอินมากมันเห็นภาพ ด้วยความที่ยูนิฟอร์มฝ้ายเหมือนเขาทุกอย่าง แต่เพียงแค่ว่าฝ้ายไม่มีกระเป๋าฝ้ายเดินตามเขาไปจนถึงเครื่องบินอ่ะคือความสุขที่ฉันอยากจะได้แล้วฉัน ฉันต้องทำมันให้ได้ ตอนนั้น Japan Airlines มาเปิด สมัครเลยก็เห็นกัปตันการบินไทยเดินมา พี่ช่วยบอกหนูหน่อยได้ไหม จะไปสมัครแอร์เนี่ยเขาจะถามอะไรบ้าง เขาก็บอกมา ห้า ข้อ แนะนำตัวเองทำไมถึงอยากเป็นแอร์ทำไมถึงเลือก Japan Airlines รู้อะไรใน Japan Airlines บ้าง คุณเหมาะกับ Japan Airlines อย่างไร วันนี้แหละคือฉันต้องทำได้ ฉันเก็บเกี่ยวประสบการณ์มาหมดแล้ว ซ้อมอยู่ สองวันค่ะ เขาก็ถามตามนั้นเดะเลย นอนไม่หลับลุ้นว่าต้องได้นะ เพราะว่าเข้ารอบมาแล้วอะวันที่ไปดูบอร์ดพ่อดูให้หน่อยฝ้ายไม่กล้าดู นี่ไงเจอแล้วนะระนา เราก็แบบ ดีใจมากพ่อโทรไปบอกญาติทั้งหมดเลยอะเราหายเหนื่อยหมดเลยอะความฝันที่เราทำมาเนี่ยสามารถทำได้จริงๆจากน้ำพักน้ำแรงของเราจากความสามารถของเราเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งมีรายได้ดี สองได้เที่ยวอะจากคนที่ไม่เคยได้ไปต่างประเทศ ดีใจมาก ตื่นเต้นมากเลย ตื่นตั้งแต่ตีสามแต่งตัวสวยที่สุดทั้งชีวิตอะรู้จักแค่ทะเลเพียงแค่บางแสนพัทยาภูเก็ต oh my god flight แรกในชีวิตคือฮาวาย ประทับใจมาก อาชีพแอร์มันเป็นอาชีพที่ให้วิสัยทัศน์เราที่กว้าง ได้เห็นโลกกว้าง ได้เห็นอะไรใหม่ๆทำให้เรารู้มากขึ้น ศึกษา character ของแต่ละสายการบินทั่วโลกเลยนะคะ ที่รับคนไทย เก็บเกี่ยวความรู้มาทั้งหมดที่ระหว่างที่ฝ้ายเป็นแอร์อยู่ก็มีน้องๆหลายคนมาให้ติวเพราะว่าเขาเห็นชีวิตเราดีคนข้างบ้าน ก็มาให้ครูฝ้ายติว ปรากฏว่าติดปีกหมดทุกคนเลยที่ติวไป ฉันได้เป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จเขาอะคุณภาพชีวิตของครอบครัวเขาดีขึ้นด้วย ชอบได้ปั้นใครสักคนที่มีฝันอยู่กับเรา
ครับ
เราก็ทำมาจนอิ่มตัวแล้วอะฝ้ายอยากลองเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้ดูบ้าง มันคือความสุขที่มันยั่งยืนมาก กินใจมากกว่านอกเหนือจากคำว่าเงินฝ้ายก็เลยอยากจะปรับเปลี่ยนมาเป็นครูสอนแอร์
เป็นแอร์มาทั้งหมดกี่ปีครับ
เป็นแอร์มาทั้งหมด สิบ ปีค่ะ
เป็นครูฝ้ายมาทั้งหมดกี่ปี
สิบแปด ปี คือโรงเรียนที่ปั้นให้น้องๆที่มีฝันที่อยากจะเป็นแอร์สจ๊วตได้ติดปีกสมใจ
แล้วมีคนที่ติดปีกบริเวณไปแล้วทั้งหมดกี่คนครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
มีนโยบายติวให้จนกว่าจะได้ตลอดชีพไปสมัครแล้วไม่ได้สามารถกลับมาเรียนซ้ำได้เลย ถ้าน้องไม่ถอดใจนะ ครูก็ไม่เคยปล่อยมือใครระหว่างทาง ด้วยความที่อาชีพนี้เป็นอาชีพคัดพิเศษมากๆ เขาดูละเอียดมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องบุคลิกภาพ ความมั่นใจหรือแม้กระทั่งความสามารถในการสื่อสาร ต้องโชว์ให้เขาเห็นว่าเราเนี่ยมี service mind นะ เป็นสิ่งสำคัญมากๆ อย่างแรกเลยก็คือการ pre screen เนาะด่านที่ สอง ก็คือการทำกรุ๊ปดูยังไงว่าคุณเป็นคนที่ทำงานเป็นทีมได้เป็นอย่างดีหรือเปล่า ไปในด่านของภาษาอังกฤษ บางสายการบินมีนะคะ
ซัก
บางสายการบินไม่มี Final Interview อันนี้แหละค่ะ โหดสุดกรรมการนั่งกัน สาม คนถึง ห้า คนถึง เจ็ด คน แต่สัมภาษณ์คุณคนเดียว
ครับ
ถ้าไม่รู้เทคนิคว่าจะทำยังไงให้ผ่านเข้ารอบได้ ถ้าเกิดตกรอบนี้คือเสียใจนะ สายการบินในไทย เราต้องทักทายกรรมการยังไงหนึ่งสองสาม ค้างไว้ค้างไว้ค้างไว้อ่าดีมากอ่าเงยขึ้นแล้วพูดว่า สวัสดีค่ะ คอนนิจิวะโค้งโค้งไงก็ได้ให้หลังตรงเกร็งก้นเล็กน้อย ประมาณนี้การยื่นเรซูเม่ให้กับกรรมการของสายตะวันออกกลาง
Good morning, how are you?
อ่าเขาทำถูกเพราะว่ามีการหยุดแล้วทักก่อน ไม่ใช่มาถึงปุ๊บแล้วแบบยื่นเลยว่าเรซูเม่เนี่ยจะต้องให้เขามองเห็นได้ชัดเจนเลย น้องต้อง eye contact กรรมการตลอดเวลา ทุกคนมีฝันได้กล้าที่จะฝันแล้วก็ต้องกล้าทำให้มันถึงด้วย วันนี้น้องไม่เก่ง น้องไม่มั่นใจครูฝ้ายคือคนที่สามารถปั้นน้องได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ตราบใดที่น้องไม่ถอดใจไปซะก่อนครูฝ้ายไม่เคยปล่อยมือใคร เรียนกับครูฝ้ายได้ตลอดชีพทั้งชีวิต ดังนั้นอาชีพแอร์มันไม่ใช่เพียงแค่ความฝัน ครูจะทำให้มันเป็นจริงให้ได้ค่ะ